คลิปนี้มาติดตามการ ปักชำหม่อนนะครับนี่สังเกตนะครับ ปักชำเมื่อ สิบกว่าวันนะครับสังเกตนะฮะที่เราผม ได้ลงไปในคลิปที่แล้วจะสังเกตใบเริ่มงอกออกมาแล้วครับ นะฮะ ใบเริ่มงอกออกมานะครับ ง่ายนะครับในการเพาะชำหม่อนนี้ ขึ้น สึก จะแตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือแตกทุก ท่อนที่ชำนะครับ นะครับ มีมีอีกท่อนมีท่อนนี้ท่อนนี้ฮะที่ยังไม่ ที่ไม่แตกนะครับยังไม่แตก นะครับ ส่วนอื่นก็แตกหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้น หม่อนเนี่ยขยายพันธุ์ไม่ยากนะครับ นะฮะก็กะว่ามันมีกิ่งกระโดงขึ้นมาก็จะย้ายไป ถุงเพาะชำเดี่ยวนะครับลองทำดูนะครับนี่เป็นผลการ ที่เราชำหม่อนนะครับ ติดตามขั้นตอนต่อไปครับ